สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนปั๊มไลค์คนไทยแท้ล้วนมีตัวตนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็ให้มาหน้า Google นะครับ แล้วก็ search คำว่า เค เอ็ม เอ็ม ที เอช ได้เลยนะครับ พอ search เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเจอเว็บอันแรกนี้เลยนะครับ ก็ให้ทุกคนคลิกเข้าได้เลยนะครับอพอคลิกเข้ามาแล้วนะครับ จะเจอหน้าตาเว็บไซต์นะครับ เพิ่มยอดไลค์นะครับ เพิ่มผู้ติดตามนะครับ ถ้าส่วนใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ ก็ให้มาสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับอพอกดเข้ามานะครับ ก็จะมีชื่อผู้ใช้นะครับ อีเมลนะครับ รหัสผ่านนะครับ ยืนยันรหัสผ่านนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนทั้งสี่ช่องนี้นะครับ แล้วก็ติ๊กถูกสองอันด้านล่างด้วยนะครับ แล้วกดสมัครได้เลยนะครับ อ่ะพอกดสมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ อ่ะตอนนี้ผมเข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช แล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนปั๊มไลค์คนไทยแท้ล้วนมีตัวตนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้มาที่หมวดหมู่นะครับ แล้วก็ให้ทุกคนเลือกใช้บริการกันได้เลยนะครับ จะมี Facebook YouTube TikTok ไอ จี นะครับ ให้เพื่อนๆเลือกได้เลยนะครับ ว่าต้องการปั๊มอันไหนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะลองปั๊มคนไทยให้ดูนะครับ ก็ให้มาที่ตรงนี้นะครับ ถูกใจโพสต์รูปคนไทยแท้ล้วนมีตัวตนนะครับ บริการแนะนำนะครับ ให้ทุกคนเลือกอันนี้ได้เลยนะครับ เลื่อนลงมานะครับ บริการนะครับ ก็ให้ทุกคนเลือกอันแรกนี้เลยนะครับ ด้านหน้าก็จะมีเลขแจ้งนะครับ สี่แปดเจ็ดหก นะครับ ก็ให้ทุกคนเลือกอันนี้นะครับ และอย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนสั่งซื้อด้วยนะครับ ในส่วนของลิงก์นะครับ ให้ทุกคนเอาลิงก์โพสต์ที่ทุกคนต้องการจะปั๊มมาใส่นะครับ วิธีการนะครับ ให้ไปที่เฟซของเรานะครับ แล้วก็เลือกโพสต์ที่เราจะปั๊มนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ จะยกตัวอย่างเป็นโพสต์นี้นะครับ ก็ให้ทุกคนคลิกที่เวลานะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์ด้านบนนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเปิดโพสต์เป็นสาธารณะก่อนทำการสั่งซื้อทุกครั้งด้วยนะครับ เมื่องั้นเดี๋ยวยอดไม่ขึ้นนะครับ อ่าแล้วก็นำลิงก์มาใส่นะครับ ปริมาณนะครับขั้นต่ำห้าสิบนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองสักห้าสิบให้ดูนะครับ ค่าบริการก็จะแจ้งอยู่ด้านล่างนี้นะครับ ก็ให้ทุกคนกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ อ่ะพอกดสั่งซื้อนะครับ ทางเว็บจะแจ้งนะครับ ระบบได้รับการสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ประวัติการสั่งซื้อนะครับ ก็จะเป็นการสั่งซื้อที่เราเพิ่งซื้อไปนะครับ ก็จะมีสถานะบอกอยู่ด้านหลังนะครับกำลังรอดำเนินการอยู่นะครับ ในช่วงรอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวก็จะมาอธิบายในเว็บนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เติมเงินนะครับ ช่องทางการเติมเงินจะมีหลายช่องทางนะครับ จะมีสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะครับ TrueMoney Wallet นะครับ อั่งเปา Wallet นะครับ แล้วก็เหรียญคริปโตต่างประเทศนะครับก็ให้ทุกคนเลือกใช้บริการเติมเงินกันได้เลยนะครับ บริการของเรานะครับ จะมีหลากหลายบริการนะครับ จะมี Facebook YouTube TikTok ไอ จี นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆลองเลื่อนดูกันนะครับ ส่วนใครจะคลิกดูรายละเอียดด้านหลังนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ แนะนำเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากมีรายได้เสริมนะครับ ก็คัดลอกลิงก์นี้ส่งต่อให้เพื่อนอีกคนได้เลยนะครับ จะได้รับอัตราการค่าแนะนำ ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับ ติดต่อฝ่ายสนับสนุนนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ แอดไลน์ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช ได้เลยนะครับ และอย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ ส่วนใครจะคลิกลิงก์ด้านล่างนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นการทักหาแอดมินผ่านหน้าเป็นผ่านทางไลน์นะครับ หรือใครจะสแกน คิว อาร์ Code ด้านขวานี้ก็ได้นะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ถ้าใครยอดไม่ขึ้นยอดขึ้นช้าหรือทำไม่เป็นนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นการทักหาแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์อีกทีนะครับ เดี๋ยวกลับไปดูนะครับ ว่าตอนนี้ยอดไลค์เราขึ้นยังนะครับ อ่าตอนนี้ก็ยอดไลค์ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นคนไทยล้วนนะครับ อ่านี้นะครับ อ่าเพิ่งลองลงสตอรี่ก็มีนะครับ อ่าถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ จะปั๊มไลค์คนไทยแท้ล้วนมีตัวตนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ